สวัสดีครับ นี่คือการสปอยอนิเมะสำนักถังเลิศพบจบแดนตอนที่ 115 นะครับ เปิดเรื่องมาในตอนนี้ฮั่ววิห้าวก็ได้ก้มกราบไปที่หลุมศพแม่ของเขานะครับ พร้อมกับเขาก็ได้คิดในใจว่าจะพิสูจน์ให้คนคนนั้นได้เห็นว่าลูกชายของแม่แข็งแกร่งกว่าคนคนนั้นนะครับ สิ่งที่คนคนนั้นทำได้ เขาก็ต้องทำได้เช่นกัน และสักวันเขาก็จะกลับมาที่นี่ กลับมาที่คฤหาสน์ตระกูลไป เพื่อทวงความยุติธรรมคืนให้กับท่านแม่ของเขานะครับ นอกจากนี้เขาก็จะแข็งแกร่งกว่าคนคนนั้นให้ได้เป็นร้อยเท่า เพราะเป็นเพียงหนทางเดียวที่เขาจะปกป้องคนที่เขารัก รวมทั้งตงเอ๋อได้นั่นเองนะครับ แล้วเขาก็ออกเดินทางทันที ต่อมาในขณะที่ผู้คนกำลังตื่นเต้น พร้อมกับจะรีบไปสมัครเป็นทหารตามคำประกาศของกองหนุนที่ 6 อยู่นั้นฮั่ววิห้าวเขาก็ตั้งใจจะไปสมัครด้วยคนนะครับ ส่วนทางด้านนายทหารที่ทำหน้าที่รับสมัคร พวกเขาก็ไม่คิดว่าจะมีคนมาสมัครเป็นทหารเยอะขนาดนี้ จึงจะให้ผู้มาสมัครทดสอบทีละ 5 คนเพื่อความรวดเร็วนะครับ จากนั้นพวกเขาก็แนะนำให้ผู้มาสมัครแสดงบัตรประจำตัว ซึ่งฮั่ววิห้าวก็มาแจ้งบัตรในนามถังตง อาชีพชาวนาจากเมืองสี่เย่นะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ทหารรับสมัครก็ได้แจ้งกับเขาว่า เหลือหินยกน้ำหนักอันที่ใหญ่ที่สุดเพียงอันเดียว เจ้าจะยกได้ไหม หรือจะรอครั้งหน้าฮั่ววิห้าวก็ได้ตอบว่าจะลองดูนะครับ และพอการทดสอบจริงได้เริ่มขึ้นฮั่ววิห้าวก็สามารถยกขึ้นได้อย่างสบาย จนทหารรับสมัครก็ต้องแปลกใจเลยนะครับ และพอการทดสอบจบลง จางเสี่ยวเวยและเกาต้าพั่งก็ผ่านในระดับพลทหารชั้น 3 เกอต้าจวงก็ผ่านในระดับพลทหารชั้น 2 ส่วนทางด้านฮั่ววิห้าวก็ได้ผ่านในระดับพลทหารชั้นเอกนะครับ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ค่ายทหารนะครับ ผู้บัญชาการก็ได้กล่าวกับทหารใหม่ทุกคนนะครับว่า เขาก็คือผู้บัญชาการจวงเทียน จากกองร้อยที่ 2 กองพันที่ 3 กองพลที่ 7 ของกองหนุนที่ 6 นะครับ ในอีก 3 เดือนข้างหน้า ทหารใหม่ทุกคนก็จะอยู่ภายใต้การดูแลของเขานะครับ และนอกจากนี้การฝึกฝนยังขึ้นชื่อเรื่องความเข้มงวด ถ้าหาก 3 เดือนข้างหน้า ใครที่ไม่ผ่านเกณฑ์ก็ให้เก็บของแล้วไสหัวไปจากที่นี่ได้เลย แล้วผู้บัญชาการจวงก็สั่งให้ทุกคนไปที่ลานฝึกทันทีเลยนะครับ และพอการฝึกได้เริ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการแบกของหนัก ปีนข้ามกำแพง หรือลากของหนักๆ แม้กระทั่งการวิดพื้นแบบหนักๆฮั่ววิเฮาก็สามารถผ่านได้อย่างง่ายดาย จนผู้บัญชาการจวงที่ได้เห็นก็ต้องแปลกใจ จึงรีบสั่งให้ทุกคนรวมพล แล้วก็แต่งตั้งให้ฮั่ววิเฮาเป็นหัวหน้าหอพักทหารหมายเลขหนึ่งนะครับ และพอตกยามค่ำในขณะที่ทุกคนกำลังพักผ่อนอย่างสเปะสปะอยู่นั้นฮั่ววิเฮาจึงได้กล่าวกับทุกคนว่าพี่น้องทั้งหลาย พวกเราเพิ่งมารายงานตัวที่ค่าย ต่อไปนี้พวกเราก็คือพี่น้องร่วมสาบานกันแล้ว ทุกคนมาสมัครทหารอย่างกระตือรือร้น คงไม่มีใครอยากเป็นเพียงแค่ทหารกองหนุนใช่ไหม ถ้าอยากจะเป็นทหารรบ พวกเราจะต้องดีกว่าทหารใหม่ของค่ายอื่นๆ แต่สำคัญที่สุดก็คือความสามัคคีนะครับ เกิดต้าจวงที่ได้ยินดังนั้น เขาก็จะสนับสนุนฮั่ววิเฮาเป็นคนแรกเลยนะครับ ส่วนเกาต้าพังนอกจากจะไม่สนับสนุนแล้ว เขาก็ยังจะเข้ามาทำร้ายฮั่ววิเฮา ทางด้านหัววิเฮาที่เห็นดังนั้น จึงได้จับเกาต้าพังฟาดลงกับพื้น แล้วก็พูดอย่างจริงจังกับทุกคนอีกทีว่า ที่พูดไปเมื่อกี้ไม่ใช่คำแนะนำแต่เป็นคำสั่งของหัวหน้าหอพักทหารหมายเลขหนึ่งจนทุกคนต้องรีบทำความเคารพ แล้วก็รีบปิดไฟนอนตามคำสั่งทันทีเลยนะครับ ต่อมาในตอนเช้า สัญญาณเตือนการฝึกฝนได้ดังขึ้น หัววิเฮาที่มาถึงลานฝึกก่อนพร้อมกับทหารใหม่นายหนึ่งหัววิเฮาเขาก็ดูออกตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับว่า ทหารนายนี้ก็คือปรมาจารย์วิญญาณ แต่ทำไมถึงยอมมาฝึกเริ่มจากขั้นล่างสุด อันนี้เขาก็ไม่เข้าใจนะครับ แล้วพอทุกคนมาถึงผู้บัญชาการจวงก็ได้ประกาศทันทีว่า หอพักทหารหมายเลขหนึ่งมาช้า 3 นาที แถมเครื่องแบบก็ไม่เรียบร้อย จึงถูกลงโทษให้ฝึกหนักเป็น 2 เท่า แล้วพอเวลาผ่านไปก็ยังเหลือเพียงหัววิเฮากับทหารใหม่นายนั้นที่ทนได้นะครับ แต่ทว่าจู่ๆก็ได้มีนายทหารหญิงคนหนึ่งควบม้ามาอย่างรวดเร็ว แล้วก็มาหยุดที่ต่อหน้าของกองทหารใหม่ทุกนายนะครับ ผู้บัญชาการจวงจึงได้สั่งให้ทหารใหม่ทุกนายทำความเคารพพร้อมกับแนะนำว่านี่ก็คือผู้บัญชาการสวีอิน จากกองพันที่ 3 กองพลที่ 7 ของกองหนุนที่ 6 นะครับ จากนั้นสวีอินก็ได้กล่าวกับทหารใหม่ทุกนายว่า ถ้าหากพวกเจ้าสามารถผ่านการประเมินทั้งหมดได้ ต่อไปก็จะได้กลายเป็นนักรบภายใต้การบัญชาการของนาง พร้อมกับถามผู้บัญชาการจวง ถึงคุณภาพกองทหารใหม่ชุดนี้นะครับ ผู้บัญชาการจวงจึงรายงานกลับไปว่า คุณภาพโดยรวมถือว่าธรรมดา แต่ก็มีบางคนที่มีแววดีอยู่บ้างนะครับ แล้วเมื่อสวีอินกลับไป ผู้บัญชาการจวงจึงได้เรียกให้หัววิเฮากับทหารนายนั้นออกมาด้านหน้าทันที แล้วก็มอบให้หัววิเฮาเป็นหัวหน้าหน่วยทหารที่หนึ่งโดยให้ใต้ลั่วลี่เป็นรองหัวหน้าหน่วยนะครับ ทางด้านหัววิเฮาที่ได้ยินชื่อใต้ลั่วลี่ก็ได้แปลกใจเล็กน้อยนะครับ และพอยามข้ามมาถึงหัววิเฮาที่ข้องใจในชื่อของใต้ลั่วลี่ เขาก็ได้นึกย้อนกลับไปในตอนเด็ก ขณะที่เขากำลังจะตากผ้าช่วยแม่ของเขานะครับ จู่ๆใต้ลั่วลี่ก็ได้วิ่งมาชนกับเขา แล้วแม่ของใต้ลั่วลี่ก็ได้วิ่งตามมา แต่ทว่าใต้ลั่วลี่เขาก็เป็นเด็กดี จึงได้กล่าวขอโทษหัววิเฮานะครับ ส่วนแม่ของใต้ลั่วลี่ที่จำได้ว่าแม่ของหัววิเฮาก็คือหัววินเอ๋อนางก็ไม่คาดคิดว่าหัววินเอ๋อจะมาอยู่ที่กระท่อมหลังเล็ก ๆ แห่งนี้นะครับ พร้อมกับนางก็จะมอบของมีค่าให้กับหัววินเอ๋อแต่หัววินเอ๋อก็ไม่กล้ารับ เพราะกลัวท่านหญิงใหญ่จะตามมาดุเขานะครับ แต่แม่ของไต้ลั่วลี่นางก็ตั้งใจมอบให้ เพราะนางก็เห็นว่าหัววิเฮากำลังเติบโต ถ้าขาดอาหารการกินก็จะไม่ดีนะครับ แล้วแม่ของไต้ลั่วลี่ก็บอกให้ลั่วลี่เรียกหัววิเฮาว่าพี่ชาย พร้อมกับนางก็ยังบอกจะมาเยี่ยมหัววินเอ๋อบ่อยๆ แล้วถ้าหากลำบากเรื่องอะไรก็ขอให้บอกนางนะครับ จากนั้นภาพก็ตัดมาปัจจุบัน ในขณะที่ใต้ลั่วลี่กำลังฝึกฝนอยู่นะครับ จู่ๆฮั่ววิเฮาก็ได้เดินเข้ามาพร้อมกับพูดว่าให้ข้าเดานะ สาเหตุที่เจ้ามาเป็นทหารหนึ่งก็เพื่อพิสูจน์ตัวเองให้ท่านไปหูกงเจียได้เห็น 2. คงเป็นเพราะผู้บัญชาการสวีอินคนนั้นสินะ นางน่าจะเป็นคนของราชวงศ์ชิงหลงใช่ไหม เจ้าก็เลยอยากสร้างผลงานทางด้านการทหาร เพื่อให้มีสถานะทัดเทียมกับนาง ใต้ลั่วลี่ที่ได้ยินดังนั้น จึงได้ถามกลับไปว่าเจ้าเป็นใครกันแน่ เป็นคนของท่านพ่อนั้นหรือหัววิเฮาเขาก็ไม่สนใจคำพูดของใต้ลั่วลี่แม้แต่น้อย พร้อมกับพูดต่อไปอีกว่า แววตาของคนที่ชอบใครสักคนมันซ่อนไว้ไม่มิดหรอก พร้อมทั้งกวักมือเบาๆ เพื่อบอกให้ใต้ลั่วลี่มาพิสูจน์ความตั้งใจให้เขาได้เห็นนะครับ ใต้ลั่วลี่ที่เห็นสถานการณ์จึงได้กล่าวว่า คนที่ไม่ใช่นักสู้พลังวิญญาณอย่างเจ้ากล้ามาท้าทายข้าอย่างนั้นหรือ จากนั้นเขาก็ได้ปลดปล่อยวงแหวนวิญญาณออกมา แล้วก็กระโดดโจมตีหัววิห้าวทันทีเลยนะครับ แต่ไม่ว่าเขาจะโจมตีอย่างไร และด้วยขบวนท่าไหนก็ไม่สามารถทำร้ายหัววิห้าวได้แม้แต่น้อยนะครับ และในขณะที่ลั่วลี่กระโดดเข้ามาอีกครั้งหัววิห้าวก็รับเอาไว้และเตะสวนกลับไปจนลั่วลี่กระอักเลือดออกมานะครับ จากนั้นใต้ลั่วลี่ก็ได้เปิดใช้วิญญาณยุทธพยัคฆ์ขาวของเขาออกมา หัววิห้าวที่ได้เห็น ก็ได้คิดว่าวิญญาณยุทธพยัคฆ์ขาวของใต้ลั่วลี่นั้นทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ ให้ความรู้สึกเหมือนพลังจิต และพลังวิญญาณหลอมรวมกันเป็นหนึ่งนะครับ ทันใดนั้นใต้ลั่วลี่ก็กระโดดโจมตีหัววิห้าวอย่างรวดเร็ว แต่ไม่ว่าใต้ลั่วลี่จะโจมตีอย่างไงหัววิห้าวก็ยังสามารถรับการโจมตีได้อย่างง่ายดายเหมือนเดิมนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ในขณะที่ใต้ลั่วลี่โดนโจมตีอย่างหนักหน่วง พร้อมกับคำถามจากหัววิห้าวว่าเดยุคพยัคฆ์ขาวมีอะไรดีนักหนา เจ้าจึงจะใช้ชีวิตทั้งชีวิตอยู่ภายใต้ร่มเงาของเขา ซึ่งนั่นก็เป็นเวลาเดียวกันที่ผู้บัญชาการสวีอินมาถึงพอดีนะครับ นางจึงรีบห้ามไม่ให้ทั้งสองต่อสู้กันในเขตกองทัพ พร้อมกับถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับหัววิห้าวจึงได้ตอบไปว่า ท่านผู้บัญชาการนี่เป็นเรื่องส่วนตัวของข้ากับใต้ลั่วลี่ ขอท่านอย่าได้มายุ่ง สวีอินที่เห็นท่าทางของหัววิห้าวนางจึงแสดงความไม่พอใจออกมาทันที ทางด้านหัววิห้าวจึงรีบโจมตีทางจิตทำให้นางสลบทันที ทางด้านใต้ลั่วลี่ที่เป็นห่วงสวีอินเป็นอย่างมาก ก็ได้ระเบิดพลังออกมาอย่างบ้าคลั่งหัววิห้าวที่ได้เห็นจึงพูดขึ้นว่าวิญญาณยุทธแปลผันเป็นอย่างที่เขาคิดเอาไว้จริงๆนะครับ ส่วนใต้ลั่วลี่ที่กำลังคลุมคลั่งก็ได้กระโดดโจมตีใส่หัววิห้าวอย่างรวดเร็วอีกครั้งนะครับ แต่อย่างไรก็ตามไม่ว่าเขาจะโจมตีอย่างไงหัววิห้าวก็สามารถทำลายและหลบหลีกได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับ จนท้ายที่สุดหัววิห้าวก็ได้ตอบโต้กลับไปจนใต้ลั่วลี่ลงไปนอนกองกับพื้น แต่ทว่าก็เป็นเวลาเดียวกันที่สวีอินฟื้นขึ้นมานะครับ นางจึงพูดขึ้นว่าทำไมถึงทำร้ายลั่วลี่ เจ้าเป็นใครกันแน่ หรือว่าจะเป็นสายลับจากจักรวรรดิสุริยันจันทราหัววิห้าวจึงตอบนางว่าเจ้าเป็นห่วงเขาอย่างนั้นหรือข้าก็มีคนที่ข้าเป็นห่วงเช่นกัน แล้วก็เดินเข้าไปหานาง ในขณะที่ใต้ลั่วลี่ก็ขอร้องว่าอย่าทำร้ายนางนะครับ แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงและจบแบบไหน โปรดติดตามชมตอนต่อไปสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ